ครับผม แต้มนี้ก็มาหลุดข้างบนเลยนะ เกี่ยวปากบน บนฝั่งเลยนะฝั่งโน้นเขาเดินมาดูเลยนะ เกี่ยวปากบนนะครับ โอ้ ดีนะขึ้นมาหลุดข้างบนนะตัวไม่ใหญ่แล้วตัว ประมาณขีด2 ขีด2 ขีดไม่น่าถึงนะครับนิดเดียว ไปลุยกันต่อนะครับ แต้มไม่ใหญ่เลยวันนี้3 แต้มมันก็ยังดีไป โอ้โห ยกลอยเลยนะครับมา ดูกัน อุ้ยโอ้โหหลุดข้างบนนะครับ เกือบไป หลุดข้างบนฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้ มา จุดนี้ตีประมาณ3 รอบนะครับ วันนี้ก็รีบหน่อยนะครับไม่ละช้าเลย 4:30 นะ ไปส่งของใน ตลาดมานะครับแล้วก็หมายมันอยู่ไกลนะวันนี้นะวันนี้จะเนี่ยสั่งตะกั่วใหม่มาแล้วเมื่อคืน แล้วก็จะใส่ลูกปัดดูนะครับลองเล่นแบบลูกปัดลูกปัดเขาแถมมานะมันจะเป็นอย่างๆยืดๆนะครับ นะ 3.5 กรัมเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันว่าจะ มาล้างแค้นหรือว่ามา เขาเรียกว่าอะไรนะ ย้ำแค้นนะครับ <laughs> เวลาน้อยก็ ตอนแรกว่าจะใช้ไอ้หางสั้นนะครับค่อยๆเล่น แต่เวลาน้อยก็ต้องเดินเกมไวเลยนะครับหางยาวเนี่ยแหละ ประสิทธิภาพดี ประมาณนี้ดีกว่า ปลาเบรก ประมาณนี้ดีกว่าเบอร์6เหมือนเดิมคืนนิดหนึ่ง เมื่อวานเหยื่อติด ฝั่งไหนนู้นแถวไหนนี่แหละเดี๋ยวเราข้ามไปเอาเหยื่อนะครับ เหยื่อติดกิ่งไม้ เมื่อวานหลุดไปหลายตัวเลยนะครับ5ตัวติดๆเลยนะ ตีปิวเลย ลมใต้ต้นไม้ ตีอย่างนี้ปลาตกใจหมดนะ อ๋อขวดน้ำนึกว่าเสียงอะไร ไป อันนี้วันเสาร์ด้วยเราน่าจะมาซ้ำ ช้าเขานะกว่าเขานะครับ มา จุดนี้ตีประมาณ3รอบนะครับ มาแล้วแต้มแรก ตัวแรกกระโดดไปก็ เกือบเหี้ยว มา นี่นะครับไซส์นี้วัดเต็ม กัดเบานะครับเหมือนมันระแวงนะช่วงนี้พูดเลย คนน่าจะ ตกเยอะตีเยอะนะครับช่วงนี้ไป ก็เห็นเขาไล่ตกกันแล้วนะก็ไม่เป็นไรมันให้มีใหม่แล้วเราก็จะตกเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมาฝั่งนี้เพราะว่าจะไปเอาอันนั้นแหละ เอาอะไรนะ เอา โอ้ วิ่งแรงมาก รู้อยู่ว่านะครับ โอ้โหทำวิ่งแรงมากฟึดเลยนะ โอ้โห จริงๆบอกแล้ววันนี้ปลามันเหมือนมันระแวงมากเลยนะครับ วิ่งแรงมาก จริงๆ กดฟรีสปูลแล้วฟึดเลยนะ บอกแล้วปลาเหมือนปลามันระแวงเลยนะช่วงนี้ ปลาระแวงจริงๆ โอ้โหแดด ซื้อแว่นตาใหม่เนาะ ไม่ได้อัดคลิปนะครับมาแบบงงๆเลย เบามาก ที่เราบอกว่ามันกัดทีสองทีตรงนั้นอะแล้วก็มัน เหมือนติดกิ่งไม้อะไรผมว่าตัวนี้แหละเนี่ยอ่ะไปลงไป ต่อเลย โอ้โห ยกลอยเลยนะครับมา ดูกัน อุ้ยโอ้โหหลุดข้างบนนะครับ เกือบไป หลุดข้างบนฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้ ได้ครับ หลุดบนข้างบนพอดีเลย ไม่ใหญ่อะพี่ขีด2 ขีด เกือบไป โอ้โหหลุดข้างบนเลยนะครับ โอ้ โหมันเกี่ยวนิดเดียวนะครับเกี่ยวปากบน อันนี้ ดูกันไหม หรือจะไม่ดู ดูสิปะเดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้าครับผม แต้มนี้ก็มาหลุดข้างบนเลยนะครับ อุ้ย เกี่ยวปากบน บนฝั่งเลยนะครับนะฮะฝั่งนู้นเขาเดินมาดูเลยนะ นี่ มันเกี่ยวปากบนนะครับ โอ้ ดีนะขึ้นมาหลุดข้างบนนะตัวไม่ใหญ่แล้วตัว ประมาณขีด2 ขีด2 ขีดไม่น่าถึงนะครับนิดเดียว ไปลุยกันต่อนะครับ แต้มไม่ใหญ่เลยวันนี้3 <laughs> แต้มมันก็ยังดีไป จะกลับนะครับแต่ผมขออีกสัก นี้กลายแกะ กลายเป็นย้ำแค้นนะครับ เอา นั่นไง มันพันยังไงล่ะเฮ้ย อะไรวะ มันก็ไม่ได้ส่งแสงอะไรเนี่ย มืดก็มืด เรียบร้อยนะครับ ขาดช็อกนะครับขาดตรงปลายนะ เฮ้ย มันเป็นรอยนะขาดตรงรอยนะ มัดใหม่ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเปลี่ยนเสื้อมาเนาะก็ กะว่าจะไป ล้างแค้นนะ กลายเป็นไปย้ำแค้นให้เรา <laughs> กับตัวเองอีกเนาะ ก็ได้มาเพียง3แต้มโอ้โห ช่วงนี้พูดจริงๆเหมือนมันระแวงนะครับส่งขนาดกดส่ง ปุ๊บแล้วก็ กระโดดออกเลยนะงงนะครับ ป่าคนน่าจะตกเยอะด้วยแล้วก็ปกติตัวเล็กมันจะกัด แรงมากเลยช่วงวันนี้เนี่ยกัดเบา แทบนึกว่าติด กิ่งไม้หรือติดอะไรเลยนิดเดียวนะครับดีนะเรากดส่งนะรู้สึกได้ว่ามันกัดเบาอะกัดระแวงอะกัดระแวงจริงๆ นะครับใช้ไม่ใหญ่ไม่ได้เอา ถังไปด้วยนะครับเพราะว่าถังใส่ปลาอยู่เมื่อวานนะ4แต้มแหละเดี๋ยวก็จะทำพร้อมกันเลยนะครับนี่ดูกัน อันนี้3แต้มนะครับ ภารกิจตามล่าหาปลาเกลือนะ ในวันที่2ของเราเดี๋ยว ไปดูพรุ่งนี้ต่อว่าเราจะไปเส้นไหนดีพรุ่งนี้เส้นนี้วันนี้ก็เจอนักตกปลาหน้าเก่าๆนะครับเส้นนี้เขาไล่ตีกันหมดแล้ว แต่มันก็มีตีกันหมดแหละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไปดูเส้นอื่นนะครับ แต่ที่มันมีน้ำเนี่ยเส้นนี้เพราะว่า หมู่บ้านเขาห้ามใช้น้ำทำการเกษตรน้ำมันเลยยังมีอยู่นะครับส่วนเส้นอื่นผมคาดว่ามันน่าจะแห้งแล้วแหละเขาดูทำการเกษตรกันหมดนะครับ ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับน่าจะอีกวัน2วันนี่แหละแล้วก็จะทำแล้วส่งให้คุณแม่ที่ อยู่ต่างจังหวัดที่แพร่นะเราจะทำ ก็โปรเจกต์เราก็คิดว่าทำไว้ประมาณ50ตัวแล้วก็จะส่งไปตอนนี้อยู่ในตู้เย็นไม่แน่ใจ ประมาณสัก30ถึงไม่ถึงไม่รู้นะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวจะทำแล้วก็คืนนี้ก็ ตากไว้เลยก็พรุ่งนี้ได้ให้ภรรยาตื่นเช้าแล้วก็เอาตากนะเพราะว่า เรามีงานตอนกลางคืนอีกเราจะทำงานกลางคืนอีกนะครับผมโอเคฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเผื่อเจอกันอาจจะมี ช็อตมันๆนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมติดตามไว้ด้วยนะครับ